ชีวิตที่เข้าใกล้องค์พระเยซูคริสต์เป็นชีวิตที่ฉลาด เพราะฉะนั้นจงระวังในการดำเนินชีวิตให้ดี อย่าเหมือนเป็นคนไร้ปัญญา แต่ให้เหมือนคนมีปัญญา จงใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์ เพราะว่าทุกวันนี้เป็นยุคสมัยที่ชั่วร้าย เพราะเหตุนี้อย่าเป็นคนโง่เขลา แต่จงเข้าใจว่าอะไรคือพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า เอเฟซัส บทที่ห้า ข้อที่ สิบห้า ถึง สิบเจ็ด ทุกวันที่เราตื่นขึ้นมีภารกิจมากมายที่เราต้องคิดและต้องทำ บางคนอาจลืมแม้แต่จะเอ่ยปากขอบคุณพระเจ้าก็ยังลืม แต่อีกหลายหลายคนอาจขอบคุณพระเจ้าตอนตื่นนอนก็จริง แต่ตลอดวันก็ไม่ได้อธิษฐานหรือไม่คิดถึงพระองค์อีกเลย จนกว่าจะเข้านอนก็มี การมีชีวิตที่ติดสนิทกับพระเจ้าเป็นความสำคัญอันดับแรก เป็น priority ของเราผู้ที่รักพระเจ้าและเรียกตัวเองว่าเป็นลูกของพระเจ้า ในพระวจนะของพระเจ้าเตือนใจเราว่า เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงน้อมใจยอมฟังพระเจ้า จงต่อสู้กับมารและมันจะหนีท่านไป ท่านทั้งหลายจงเข้าใกล้พระเจ้า และพระองค์จะเสด็จมาใกล้ท่าน จงชำระมือให้สะอาด จงชำระใจของตนให้บริสุทธิ์ ยากอบบทที่สี่ ข้อที่เจ็ดถึงแปด เราควรทำอย่างไรกับการดำเนินชีวิตของเราได้บ้าง ข้อที่หนึ่ง มีความระมัดระวังในการใช้ชีวิตอย่างคนของพระเจ้า พระเจ้าทรงพาเรามารับชีวิตใหม่ ไม่ใช้ชีวิตในความบาปอีกต่อไป มโนธรรมจิตสำนึกผิดชอบของพระเจ้าจะเตือนเรา ไม่ให้เราเข้าไปร่วมมือกับความบาป ข้อที่สอง น้อมจิตใจของเราที่จะเชื่อฟังพระเจ้า พระวิญญาณของพระเจ้าที่อยู่ในตัวเรา สุภาพและอ่อนโยน พระองค์ไม่เคยบังคับใครให้เชื่อฟังพระองค์ แต่จะทรงเตือนหนุนใจทุกครั้งให้เราเชื่อฟังและทำตาม ชีวิตที่เข้าใกล้พระเจ้า พระเจ้าจะเข้าใกล้เขา เปรียบเสมือนลูกที่เข้าใกล้พ่อแม่ ก็จะมีความรู้สึกที่มีความผูกพันต่อกัน สำหรับคนที่ไม่เข้าใกล้พระเจ้า ก็จะขาดทิศทาง ขาดกำลัง ขาดความชื่นชมยินดี ขาดฤทธิ์เดชในการดำเนินชีวิต ก็จะต้องสู้ปัญหาอยู่เพียงลำพัง และในที่สุดก็พ่ายแพ้ต่อปัญหา และอาจโทษไปที่พระเจ้า ข้อที่สาม คนที่มือสะอาดใจบริสุทธิ์ เป็นคนที่จะได้เห็นพระเจ้า สดุดีบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อที่ สาม ถึง สี่ เข้าถึงพระเจ้าได้ พักสงบและรับกำลังจากพระองค์ได้ ข้อที่สี่ มีชัยชนะทุกครั้งเมื่อเราต่อสู้กับมารร้าย ในที่สุดมันจะต้องพ่ายแพ้และหนีจากเราไป วันนี้เราทั้งหลายที่มีชีวิตอยู่ในพระเจ้า เชื่อฟังพระองค์ จะสามารถเผชิญกับช่วงเวลาที่ชั่วร้ายได้อย่างชาญฉลาด ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำเรา ซึ่งจะทำให้เราทั้งหลายยืนหยัดได้อย่างมั่นคงในทุกสถานการณ์ อาเมน คำอธิษฐานทูลขอ ข้าแต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอทรงเติมเต็มลูกด้วยฤทธิ์อำนาจและการทรงเจิมของพระองค์ ให้ลูกมีกำลังที่เหนือธรรมชาติ ที่จะทำตามอย่างพระองค์ ขอให้ลูกมีชีวิตที่ถวายพระเกียรติแด่พระองค์ มีการกระทำที่ดังกว่าคำพูด มีชีวิตที่สมจริงสมจังในทางของพระเจ้า มีใจที่เชื่อฟังพระองค์อยู่เสมอ มีใจฝักใฝ่โหยหาติดสนิทและหิวกระหายในพระองค์ สนิทสนมใกล้ชิดพระองค์เสมอ ให้ลูกเข้มแข็งโดยฤทธิเดชที่ประกอบกิจอยู่ภายในลูก ลูกอธิษฐานทูลขอในพระราชนามอันทรงฤทธิ์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าทรงนำและอวยพระพรแก่ท่าน บทความโดย ศาสนาจารย์ ดอกเตอร์สมหมายแสงสว่างสัจกุล
อ่านโดยลัคนาบุญบุตร